ยักหน้านะครับ สวัสดีครับพี่ๆน้องๆมาคลิปนี้ผมก็ตัดต่อเนาะพี่นี่ก็ติดตามผมใน YouTube มานานแล้วอยากจัดลูกกลิ้งไม่เคยเลยบอกปวดหลังปวดหลังป่ะพี่เบิร์ต
ปวดดิ
ปวดเนาะเพราะว่าต้องไปคอยจัดบูจัดอะไรขับรถ
ใช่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 
เนาะผมเชื่อครับเล่น2 อาทิตย์เนี่ยอาการหลังเขาจะดีขึ้นทีนี้มาแนว ต้องแนะนำให้พี่เขาเล่นใหม่ก่อนเนาะทีนี้ให้พี่เขาลองเองระหว่าง8 นิ้วกับ10 นิ้วนะครับ
อ่า
ผมบอกแล้วผมไม่รู้นะครับผมกราบขอโทษด้วยนี่คือแนวทางที่ผมปฏิบัติมา หลายคนอ่ะเวลาฝึกลูกกลิ้งอ่ะชอบทำแขนตึง เนาะแล้วแขนไปแบบเนี้ยแต่ก้นมันไม่ลงนะครับซึ่งส่วนใหญ่หลายคนอย่างเมื่อวานมีพี่คนหนึ่งเนาะพี่ผมเจ็บลิ้นปี่ ก็เพราะแบบนี้แหละครับ แล้วแขนตึงไปแบบเนี้ยเจ็บหน้าแขนด้วยผมบอกให้ส่วนตัวนะผมจะได้งอแขนพี่เพิ่ดูนะเรางอแขนนิดนึงนะครับแล้วเวลาทิ้งตัวเนี่ย คือผมไม่ได้ทิ้งตัวไปแบบนี้นะผมจุดโฟกัสของผมคือผมจะนั่งให้หลักผมดีอ่ะบางคนแบบเนี้ยพอหลักมันไม่มีเนี่ย นั่งท่าเนี่ยทำเลยเนี่ยผมเชื่อว่าตูดมันก็ไม่ลงให้เรา เหมือนกับว่าผมยืดตัวนิดนึงแล้วสังเกตเวลาผมเล่นนะครับแล้วเราทิ้งหน้าขานะครับ ทิ้งหน้าขาลงไปพี่เปิดใหม่ๆเนี่ยอย่างเงี้ยผมเริ่มหนักแล้วผมงอแขนเนี่ย แขนเริ่มหนักคือขาหนักก่อนนะครับแล้วขามันจะดึงลำตัวให้เราพอเราเข็นมาหน่อยนึงมันจะหนัก แขนเขินหนักเนี่ย สังเกตนะครับผมจะใช้การกำหมัดแต่เบาๆผมจะไม่เกร็งต้นแขน เนาะมันก็จะ balance แล้วครับทิ้งหน้าขาครับ ทิ้งหน้าขาทิ้งก้นลงไปเนาะ พี่ปื้ทิ้งหน้าขาทิ้งก้นเลยพี่ เนี่ย นะครับนี่แนวคนฝึกใหม่กันเลยนะครับขอคลิปนี้สัก6-7 นาทีให้พี่เขาฝึกอ่ะพี่ปื้มมาลอง ออกกำลังกายไม่ต้องเขินไม่ต้องอายพี่
เอาอย่าใช้
ปื้นนี่ก็50นิดๆแล้วเนาะ
อ่า
ก็ดูใส่แว่นก็ฟ้องแล้วจริงๆผมก็จะ50แล้วแต่ไม่อยาก เปิดเผยว่าแก่
อ่า
ขำๆอ่ะทิ้งหน้าขาลงไป ทิ้งหน้าขาทิ้งก้นลงไป หนักยัง เริ่มแล้วดึงกลับ นะครับเนี่ยมันไม่ยากเนาะเอาเห็นข้างๆป่ะ นะครับดูก้นพี่เขาจะสวย นะ เนี่ยมันไม่ยากเลยเนี่ยเขาไม่คนไม่เคยเล่นเลยนะมา เนาะ
ครั้งแรกเลยเนี่ย
ครั้งแรกเลย
เออ
พี่ปื้ดอย่าถึงมือผมเบรกเนี่ยครับเวลาเราเล่นแล้วกลับเองให้เขาทำกำลังเองครับพอมีคนนั่งข้างหน้าอย่างเงี้ย นะอย่าถึงมือพยายามอย่าถึงมือแล้วให้เขาดึงกลับแค่นี้ก็ปวดท้องแล้วครับจะโฟกัสโดนๆเนี่ย หลายคนถามพี่ยอดเล่นใหม่กี่ทีผมบอกเลยคนไม่เคยเนี่ยวันแรกเนี่ย40-50 ที โฟกัสโดนพรุ่งนี้เจ็บเหมือนโดนมีดกรีดเลยครับแต่ต้องซ้ำนะ ผมเน้นนะส่วนตัวผมปฏิบัติมาคือผมซ้ำ เพราะวันแรกที่ผมเล่นอ่ะแล้วพอผมไม่ซ้ำอ่ะ ผมพัก2 วันผมมาเล่นมันก็เจ็บอีก พอเจ็บอีกมันจะมาเล่นซ้ำอีกมันก็เจ็บผมซ้ำมันเลยครับผมสู้กับมันผมก็มาเล่นได้ทุกวันเนี่ย แล้วผมก็ซ้ำ4 วันเนี่ยลูกกลิ้งมันเล่นไม่ยากนะพี่เขาไม่เคยเล่นเลย
เออ
เนาะ
น่าจะได้นะ
น่าจะได้แล้วผมรับรองเลยครับว่าลูกกลิ้งอ่ะ เนี่ยปวดหลังเนี่ยเขาบ่นปวดหลังเจ็บหลังเนี่ยเล่นลูกกลิ้งอ่ะมันเล่นได้ส่วนตัวผม แผกผมสร้างจากลูกกลิ้งผมเคยซิกอัพอยู่2 วันแล้วผมไม่เอาเลยครับเพราะมันเจ็บหลังเรื้อรัง เนาะแล้วผมก็เป็นคนที่เจ็บหลังมาก่อน เนี่ยเห็นไหมเขาก็เล่นได้ยาวเลยเนี่ย ซึ่งเซตกันทีเดียวเองพยายามพี่พยายามลงให้สม่ำเสมอให้มัน ให้มันทุกทีเราอย่าไปส่วนตัวนะครับส่วนตัวผมไม่เคยกำหนดจำนวนทีต่อเซตนะทุกเซตผมเล่นให้หมด เนาะแต่ขั้นต่ำผมวันละ100เซตต่อไปผมได้น้อยช่างมันให้เราฝืนมันจะได้ปวดกล้ามท้อง แต่อย่างพี่เนี่ยถ้าเขาเหนื่อยก็อย่าเพิ่งพักถอนหายใจให้เราซ้ำสักทีสองทีกล้ามท้องมันจะได้ทำงานต่อเนื่องเนาะ ลงอีกนิดนึง แต่พี่เขาลงได้สวยนะเหนื่อยไหม
เริ่มแล้ว
เริ่มแล้ว ลูกกลิ้งเนี่ยผลลัพธ์มันดีกว่าที่คิดผมเชื่อเลยนะครับคลิปนี้ก็ตัดต่อนะเดี๋ยวจะมีเมนูอาหารผม ก่อนที่ผมจะมาออกกำลังกายผมกินอะไรแล้วก็อาหารก็อยู่ในนั้นเรียบร้อยแล้วที่จะออกกำลังกายเสร็จจะกินอะไรเนาะอย่าว่าผมนะพี่ยอดผมลูกค้าพี่ยอดก็ตัดต่อหลายคนอยากรู้คลิปอาหารเนาะสิ่งที่ผมทำผมก็เลยจะทำแบบตัดต่อนะครับ เนาะอันนี้แนวคนใหม่เลยจริงๆเช้าเนี่ยผมจะเล่นปีกเล่นหลัง เนาะ เป็นไงพี่ โอเคไหมทีนี้ลองแต่ส่วนตัวลูกกลิ้งใครถามผมอะผมบอกเลยล้อใหญ่อะมันเล่นดีกว่าล้อเล็กส่วนตัวผมชอบล้อใหญ่เนาะ ผมก็บอกเลยครับ ลอง
สุดยังไง
แบบเหมือนเดิมแต่ล้อเล็กอะกลางอากาศมันไม่ค่อยรับลำตัวส่วนตัวผมมีความรู้สึกแบบนั้นเหมือนกับว่ามันมาโดนตอนที่เราสุดแล้วเวลาผมเล่นอะผมงอแขนเวลาผมยืดตัวผมจะจิกเท้าแล้วยืดตัวเนาะซึ่งถ้าเป็นล้อ10 นิ้วผมไม่ติดพื้นแน่นะครับ ผมไม่ติดพื้นแน่เนาะแต่ว่าถ้าเป็นล้อเล็กเนี่ยมันก้ำกึ่งครับผมก็เลยเล่นล้อ10 นิ้วเพื่อความสบายใจเล่นแล้วเราไม่ต้องมาพะวงเลยครับ เล่นไปอย่างเงี้ยคุกเข่าเล่นอ่ะล้อเล็ก ล้อ8 นิ้ว10 นิ้วไม่มีปัญหาก้นไม่ลงนิดนึง ก่อน เนี่ยครับ
เอ้ย
เหนื่อยแต่ล้อเล็กจะกินกำลังแขนนิดนึงนะผมบอกเลย
เออ
กินกำลังแขนไหมพี่
กินกิน
อันนี้ผมก็แนะนำกันแบบเนี้ยเนาะแล้วไลน์ผมอะผมกราบขอโทษด้วยนะพี่ๆน้องๆนะคือว่า มันเต็มหรือไงไม่รู้มันไม่สามารถรับได้แล้วเดี๋ยวผมสงสัยต้องยอมลงทุนสัก1,000-2,000ซื้อโทรศัพท์สักเครื่องหนึ่งเนาะก็ซื้อตามที่มันมีโปรโมชั่นแหละครับ
ลงลึกมันจะดึงไม่ขึ้น
และ จะเปลี่ยนลายใหม่เนาะแต่ว่าถ้าใครจะ add ไลน์ใหม่ก็น่าจะเป็น YOD 1265 ครับเพราะคิดเลขไว้แล้วของเก่ามัน6153เนาะ แต่ว่าวันนี้ล่ะจะไปซื้อต้องสายๆหน่อยนะครับมีอะไรพูดคุยกันได้ในไลน์ใหม่หลายๆคนผมยังรับเพื่อนไม่ได้มันบอกรับได้แต่มันโทรคุยไม่ได้ ไม่ใช่เรื่องน่าอายเรื่องกลิ้งแบบเนี้ยเนาะมันไม่อันตรายหรอกครับเวลาคุกเข่าอ่ะมันต้องมีมั่งเป่าปากเลยนี่สายแข็งนะเนี่ยยกของวันละเยอะแยะเนี่ย ก็ต้องมีครับ50 ปากเนี่ยแต่ผมบอกเลยเล่นลูกกลิ้งช่วยได้เยอะเนาะคลิปนี้เราตัดต่ออย่าว่ากันนะครับอ่ะมาแนวผมเล่นให้ดูสัก2เซตพี่ปื้นมาเล่นด้วยกัน
อ้าว
เอาเลยเอาล้อเล็กล้อใหญ่
ล้อใหญ่ดีกว่า
เอาล้อใหญ่อ่ะนี่ได้ยินชัดเจนนะ
ล้อ
เพราะผมคนนึงแหละผมก็ไม่เล่นล้อเล็ก
ล้อใหญ่ไหมล้อเล็กไม่ไหวมันดึง
เอาผมเล่นล้อเล็กให้ดูเนาะอย่างเงี้ยผมรู้สึกว่าท้องผมมันยังไม่โดนปากจะโดนมันก็จะสุดแล้วพอจะสุดเนี่ยดูแขนนะครับเวลาผมยืดเนี่ยติดไหม มันก้ำกึ่งไง แต่ถ้าเป็นล้อ10 นิ้วเนี่ยผมบอกเลยผมเล่นแล้วผมปลอดโปร่งพี่ปื้นเล่นเลย เล่นด้วยกันเส้นหนึ่งเนาะ เนี่ยผมยืดยังไงมันก็ไม่ติดแน่นะ ผมเชื่อว่ากำลังแขนมันจะเบาลง เนาะ อุ้ย พี่ปื้นไหวเล่นไปส่วนตัวผมก็เล่นให้ดูกันเท่านี้เนาะเพราะเดี๋ยวผมจะเล่นหลังและเย็นผมค่อยเล่นลูกกลิ้งนะครับ พี่น้องชาวต่างชาติ ผม no speak English แต่ถ้าใครที่พอจะจับใจความหรือมีคนคอมเมนต์มา พี่น้องคนไทยที่คอมเมนต์ภาษาได้ช่วยตอบให้ทีนะครับผมจะใช้คำว่า ขอบคุณครับผมที่เรามาเป็นพี่น้องกัน จะติจะชมผมรับฟัง แต่ผมอ่านภาษาไม่ออกบอกให้ผมด้วยนะครับ คลิปนี้เราก็แค่นี้เดี๋ยว อาจจะมีเมนูอาหารของเมื่อวานตอนเย็น มันจะครบ40,000แล้ว มีพี่น้องหลายคนบอกว่าอยากได้แต่ผมไม่มีทุน เมื่อวานหนึ่งคนคุยกัน2-3 วันคนคุยกัน ผมบอกนะครับเดี๋ยวผมจะจัดลูกกลิ้งให้3 ลูก2 คนแล้วล่ะที่จะได้แต่อีก1 คน ผมไม่รู้จะเป็นใครแต่ผมเน้นผมขอคนที่ไม่มีทรัพย์จริงๆนะครับ สิ่งที่ผมให้ได้ผมกราบขอบพระคุณหลายๆคน ดูคลิปในโฆษณาให้ผมก็ได้จาก YouTube มา 4,000 แล้ว 3-4 วันเนี่ย ผมไม่มันจะมากจะน้อยไม่รู้แต่มันมีค่าสำหรับผมนะเงิน 4,000 น่ะ ผมก็มาเจียดหลายๆคนทรัพย์ไม่พอผมก็ลดให้ก็คือและพี่น้องหลายๆคนให้พิเศษผมกันเยอะผมขอบคุณมากผมก็เอามาให้คนที่ไม่มีเนาะผมเน้นนะครับขอคนที่ว่าไม่มีทรัพย์จริงๆหรือใคร พอมีพี่ยอดผมขอราคาทุนพี่ บางคนผมก็ออกค่าจัดส่งให้แต่บางคนก็ให้ทั้งราคาทุนให้ทั้งราคาค่าจัดส่ง หลายคนถามผมราคายังไง ตัวนี้10 นิ้ว 1,900 นะครับรวมส่ง ตัวนี้10 นิ้ว ล้อเดี่ยว 1,600 รวมส่งนะครับ ล้อคู่8 นิ้ว 1,600 รวมส่งนะครับถ้าเป็นล้อเดี่ยวแต่ล้อเดี่ยวผมไม่ได้มาไว้เพราะมันไม่มีใครเล่นเลยเคยเอามาไว้คือเขาไม่ชอบกัน เนาะ ก็8 นิ้วก็ ถ้าเป็นล้อเดี่ยว 1,250 ถ้าใครยังไงเดี๋ยวเอาเบอร์โทรไว้ก่อน 0897981265 นะครับเดี๋ยวไลน์เดี๋ยวเราค่อยว่ากันใหม่แล้วผมต้องนั่นโทรศัพท์อีกเครื่องหนึ่ง Facebook มันก็เต็มผมอยากรับพี่ๆน้องๆมาเป็นเพื่อนกันในเฟซใน YouTube นะครับในไลน์อะไรแบบเนี้ยแต่โทรศัพท์มารับไม่ได้แล้วพี่เปิ้ลคุยอะไรเปล่าสนุกเปล่า
<laughs> ไม่เป็นไร
เจ็บหลังไหมเจ็บหลังไหมพอเล่น
เริ่มดีขึ้น
เริ่มดีคือผมบอกลูกกลิ้งมันเป็นตัวคลายเส้นเหมือนอาจารย์ที่เคยบอก
บางทีไม่คือ หลังมันตึงด้วยอ่ะสำหรับใครที่เจ็บหลังเนี่ย ค่อนข้างที่ใครที่เจ็บหลังเนี่ยค่อนข้างที่จะโอเคนะเพราะนี่มีความรู้สึกว่ามันยืดยืดหน่อยคือเส้นมันยืดออกจากประเภทแบบมัน
พูดเลย พูดดังๆเลยพี่
รู้สึกว่ามันตึงๆอ่ะรู้สึกว่ามันตึงๆเนี่ยแต่ถ้าเราได้เล่นตัวเนี้ยเรามีความรู้สึกว่า หลังเราได้ยืดออกแล้วเส้นมันได้คลาย
นี่คือเรื่องจริงครับ
มีโอกาสที่ว่าคนที่มีปัญหาเรื่องการเจ็บหลังเนี่ย หรือปวดหลังเวลาจะเป็นลุกนั่ง หรือเดินอะไรเนี่ย ตัวนี้น่าจะตอบโจทย์ได้ ตัวนี้น่าจะตอบโจทย์
นี่ผมก็ไม่ได้ว่าโฆษณานะเพื่อนแต่
แต่จริงๆเราก็เพิ่งมาเล่นเป็นครั้งแรกแต่มีความรู้สึกว่ามันโอเค
นี่ เป็นคนที่ไม่เคยออกกำลังกายทำไมมันเล่นง่ายมันเล่นง่ายนะพี่ๆน้องๆเชื่อเหอะลูกกิ้งเนี่ย
ไม่ ไม่ไม่ เออมันได้แต่ว่า
เนาะบางทีเราอาจจะคลิปนี้คุยยาวแล้วอาจจะไม่ต้องมีอาหารจริงๆอยากลงอาหารมื้อเย็นเมื่อวาน
ใช่ อืม
แต่ว่าลงอาหารมื้อเช้าไปแล้วเนาะเดี๋ยวเราก็ ขอบคุณกันมากๆขอบคุณกันจากใจนะครับ ทำครับออกกำลังกายเพื่อสุขภาพหุ่นดีคือกำไรอย่างน้อยพี่เขามาจัดลูกกิ้งผมก็เพราะเขาบอกกูอยากหายเจ็บหลัง จริงไหมก็แค่นี้แล้วพี่น้อง
เพราะเดี๋ยวก็จะลองกันไปเรื่อย
เพราะว่าพี่น้องหลายคนที่เป็นหมอนรองกระดูก 4-5 คนก็บอกพี่ยอดผมเล่นแล้วผมหายบางคนถึงกับหมอนัดผ่าก็หายนะครับ เนาะอันนี้ผมก็ไม่ได้เอามาอ้างอิงเพราะพี่น้องหลายคนใช่ครับ
ๆไปช่วยเรื่องพวกนี้ ช่วยในการยืดกล้ามเนื้อยืดเส้นอะไรที่มันอาจจะไปโดนกดทับ
ครับ
แล้วเวลาเรายืดเนี่ยมันอาจจะมีการขยายหรือหลุดออกมาบ้างคือเรียกผ่อนคลายไปได้ในระยะหนึ่งแต่ถ้านานๆขึ้นอาจจะดีขึ้นไปกว่าที่เป็นอยู่
ครับ โอเคนะครับขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกกำลังใจ ขอบคุณที่ดูโฆษณาให้ผมมีรายได้เพิ่มแล้วหลังจากวันนั้นที่ได้มา 4,000 กว่าบาทตอนนี้ผมมันหลานมันตรวจดูให้ว่าตอนนี้ก็เพิ่มมาอีก132 เหรียญก็น่าจะ 4,000 นิดๆเนาะ ผมก็ไม่ได้คุยหรืออะไรนะครับ สิ่งที่ผมจะให้ก็คือมันจะ40,000พอดีด้วย ผมก็จะให้ลูกกลิ้ง3ตัวสิ่งที่ผมให้ได้คือพี่น้องให้ใจผมพี่น้องดูโฆษณาหลายๆคน ถือว่าช่วยกันเนาะคนไม่มีให้แต่ถ้าคนมีอย่าต่อผมนะมีพี่น้องๆภูเก็ตกับนอนซื้อกัน2ลูก4ลูกพอจะลดบอกไม่ลดแล้วพี่ยอดเอาไว้ให้พี่น้องคนอื่นขอบคุณมากครับจากใจเลยคลิปนี้แค่นี้ครับสวัสดีครับผม สวัสดีครับพี่น้องๆอีกรอบหนึ่งก็ตัดต่อออกกำลังกายเสร็จแล้ววันนี้ ดีนะครับนี่แหละน้องๆมาหาอยู่2ชุดเนาะคลิปอาจจะยาวถึง 14-15 นาทีก็อย่าว่ากันเนาะก็ออกกำลังกายเสร็จก็เมนูอาหารมาครับวันนี้ อาหารของผมนี่เลย ธรรมดาครับ แกงเขียวหวานไก่50 บาทเนาะโลซื้อมาถุงหนึ่ง25 บาทไข่2ฟองก็โปรตีนพอแล้วแต่แกงเนี่ย50 บาทไม่ได้กินคนเดียวนะครับ พี่น้องก็ กินด้วยแล้วก็ผัก อันนี้ลูกเดือยกับถั่วแดงเพื่อนเราก็คลุกข้าวกินผมไม่ซีเรียสเนาะ พี่น้องหลายคนถามพี่ยอดกินโปรตีนไม่ถึงเนาะผมก็ไม่รู้นะครับอันนี้เราคุยกันเนาะถึงไม่ถึงแต่ผมก็กินแบบนี้ครับ อาหารปกติบ้านๆอันนี้ก็น้ำเต้าหู้ ครับแล้วก็ตบท้ายด้วยผลไม้หน่อย เนาะมากินข้าวกันแค่นี้ก็น่าจะได้อยู่ในมะเขือ ลองด้วยกันสักคำเนาะ มา ผมเป็นคนกินเผ็ดนะครับ น่ากินนะเนี่ยมะเขือเปราะ ไข่ครับ หลายคนที่ถามผมว่าพี่ยอด กินไข่วันละกี่ฟองกินไข่แดงยังไงผมบอกเลยไข่แดงผมกินขั้นต่ำ2ฟองนะ กินไข่ขั้นต่ำวันละ2ลูกแต่ก็ไม่เกิน5ลูกนะครับถ้ามื้อเย็นมีเนื้อสัตว์ผมก็ไม่กินไข่แต่ถ้าไม่มีสัตว์ผมก็จะไข่อีก3ลูกแต่ไม่กินไข่แดงแล้ว ก็กินเอาพอประมาณนะครับคลิปนี้เราก็แค่นี้เนาะเป็นคลิปหลังจากออกกำลังกายแล้วสวัสดีครับผม